คุณเคยพูดอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกเสียใจไหม เคยเล่าเรื่องในใจให้ใครฟังแล้ววันหนึ่งมันกลายเป็นเรื่องนินทา หรือเคยคิดว่าเรากำลังซื่อเกินไปในโลกที่ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น วันนี้เราจะพาคุณไปดู 7 สิ่งที่คนฉลาดไม่พูดกับใครเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะเขากลัวไม่ใช่เพราะเขาเย็นชา แต่เพราะเขารู้ว่า ความเงียบที่สุขุมคือการปกป้องตัวตนและการควบคุมเกมชีวิตอย่างเหนือชั้น ถ้าคุณอยากเป็นคนที่พูดน้อยแต่หนักแน่น อยากใช้คำพูดให้มีพลังมากกว่าการเอ่ยพร่ำเพรื่อ มาดูพร้อมกันในคลิปนี้ครับ ในโลกที่ผู้คนแข่งกันพูดแข่งกันเปิดเผยชีวิตของตัวเองให้โลกรู้ มีคนเพียงไม่กี่ประเภทเท่านั้นที่เลือกจะเงียบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขารู้ดีว่าความเงียบคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด และบางครั้งมันคือการวางหมากที่ลึกซึ้งที่สุด คนฉลาดไม่พูดมาก เขาไม่เอ่ยปากพร่ำเพรื่อ ไม่บอกทุกเรื่องกับทุกคน เพราะเขาเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกหูที่ฟังนั้นหวังดี และไม่ใช่ทุกปากที่เงียบจะเก็บความลับของคุณได้ ทุกคำพูดคือพลัง แต่บางคำพูดก็กลายเป็นดาบที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงเราเองในวันที่ไม่คาดคิด คลิปนี้จึงไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนเงียบ แต่มันจะพาคุณรู้ว่าควรพูดอะไรและไม่ควรพูดอะไรกับใคร เพื่อให้คุณมีอำนาจในความนิ่ง และก้าวเดินในโลกที่เต็มไปด้วยเกม โดยไม่ต้องเล่นเกมของใคร 1. อย่าบอกเป้าหมายใหญ่ของคุณกับใครก่อนที่มันจะสำเร็จ มนุษย์เรามีธรรมชาติที่ชอบแบ่งปัน โดยเฉพาะเมื่อเราตื่นเต้นกับเป้าหมายที่กำลังจะเริ่มต้น หรือโครงการใหม่ ที่เรามีความหวังล้นปรี่หลายคนเลือกที่จะแชร์เป้าหมายกับคนรอบตัวอย่างภาคภูมิใจ โดยหวังจะได้กำลังใจเสียงชื่นชม หรือความร่วมมือจากใครสักคนแต่ในความจริงนั้น เป้าหมายที่ถูกเปิดเผยออกไปมากเกินไปอาจไม่ใช่สิ่งดีเสมอไป เพราะอะไรคนฉลาดถึงเลือกเก็บเงียบ เพราะเขาเข้าใจว่าแรงกระตุ้นที่มาจากคำชมตอนต้นทางอาจกลายเป็นตัวทำลายแรงผลักดัน ที่ควรจะเกิดจากการลงมือทำจริงๆ ไม่ใช่แค่พูดให้รู้สึกดี แล้วหลอกสมองให้เหมือนว่าได้ไปถึงเป้าหมายแล้ว คนฉลาดรู้ว่าการเงียบมันไม่ใช่เพราะไม่มั่นใจ แต่มันคือการให้เกียรติเป้าหมาย เพราะเป้าหมายยิ่งใหญ่ไม่ต้องการเสียงปรบมือก่อนเริ่มต้น แต่มันต้องการวินัยความอดทนและความจริงใจในทุกย่างก้าว จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการเก็บเงียบ นักจิตวิทยาได้พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการทดแทนความเป็นจริงทางสังคม คือเมื่อเราพูดถึงเป้าหมายบ่อยๆ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างสมองเราจะเริ่มเชื่อว่า เราได้ทำสำเร็จไปแล้วบางส่วน และความฮึกเหิมความหิวกระหายต่อเป้าหมายจะลดลงทันที พูดง่ายๆ คือการพูดมากทำให้ลงมือทำน้อย ในขณะที่คนที่ไม่พูดอะไรเลยมักเป็นคนที่เดินเร็วกว่า ผลข้างเคียงของการพูดเป้าหมายออกไป คุณเปิดช่องให้คนอื่นสงสัย ตั้งคำถาม หรือแม้แต่ดูถูกเป้าหมายของคุณ คุณต้องเสียพลังในการอธิบายมากกว่าการลงมือทำ คุณแบกความคาดหวังคนอื่นไว้โดยไม่จำเป็น คนฉลาดจึงเลือกพูดให้เงียบที่สุด และทำให้เสียงดังที่สุด เขาไม่รีบบอกว่าเขาจะทำอะไร แต่วันหนึ่งผลลัพธ์จะพูดแทนเขา 2. อย่าบอกเรื่องราวชีวิตส่วนตัวหรืออดีตที่เปราะบางให้ใครฟังง่ายๆ ในโลกที่ใครๆก็อยากเข้าใจกันใครๆก็เรียกร้อง ความจริงใจ แต่ในความจริงนั้นคนที่พร้อมจะฟังคุณอาจไม่ได้ พร้อมจะเข้าใจคุณเสมอไป การเล่าอดีตที่เจ็บปวดหรือเรื่องราวส่วนตัวที่บอบบางนั้น ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องรู้จัก เวลา และคน คนฉลาดไม่แบ่งปันทุกอย่างแม้กับคนใกล้ตัว เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์บางอย่างยังไม่แข็งแรงพอจะรับความเปราะบางของคุณได้ การเปิดใจเร็วเกินไปอาจกลายเป็นการเปิดจุดอ่อน โดยเฉพาะถ้าคุณเปิดให้กับคนที่ยังไม่ผ่านการพิสูจน์ความไว้ใจ หลายคนพลาดตรงนี้พอมีคนถามว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง ก็เทใจเล่าทุกเรื่องโดยลืมคิดไปว่าคนถามอาจถามเพราะอยากรู้ไม่ใช่อยากเข้าใจ จิตวิทยาของการเปิดเผยที่มากเกิน มีคำเรียกหนึ่งว่าการเปิดเผยอารมณ์มากเกินไป คือการเล่าเรื่องส่วนตัวที่ลึกเกินไปก่อนเวลา มันอาจทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับอีกฝ่าย แต่ในขณะเดียวกันมันอาจทำให้คุณสูญเสียอำนาจในความสัมพันธ์ เพราะใครก็ตามที่รู้จุดอ่อนของคุณก่อนที่จะมีความเชื่อใจเพียงพอ อาจใช้มันย้อนกลับมาทำร้ายคุณในวันที่เขาเปลี่ยนใจ คนฉลาดเลือกเปิดเผยกับคนที่ควรค่าเท่านั้น คนฉลาดจึงเลือกเปิดเพียงเท่าที่จำเป็น ไม่ใช่เพราะเขาเย็นชาหรือเก็บตัว แต่เพราะเขารู้ว่าอดีตที่เปิดออกไปนั้นไม่สามารถเรียกกลับคืนได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าใครที่ดูเหมือนเข้าใจคุณตอนแรกจะเข้าใจคุณในวันข้างหน้า และอย่าลืมว่าความเงียบบางครั้งปลอดภัยกว่าความสนิทที่ยังไม่ผ่านบทพิสูจน์ 3. อย่าบอกรายได้ทรัพย์สิน หรือฐานะทางการเงินของคุณกับใคร หนึ่งในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นแค่ตัวเลข แต่กลับสามารถสร้างความอิจฉาความหมั่นไส้หรือแม้แต่ภัยเงียบคือเรื่องของเงิน คนฉลาดมักเงียบเมื่อมีคนถามว่า เดือนนี้ได้เท่าไหร่ หรือเก็บเงินไปถึงไหนแล้ว เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีใครยินดีจริงแท้กับความมั่งคั่งของคุณ นอกจากคนที่รักคุณจริง เงินคือเครื่องวัดความเสี่ยงในความสัมพันธ์ ยิ่งคุณบอกคนอื่นว่าคุณมีเท่าไหร่ คุณยิ่งให้ข้อมูลที่มีค่ากับคนที่อาจเอาไปใช้ในทางที่คุณไม่คาดคิด เขาอาจตีค่าคุณจากรายได้ เขาอาจเอาไปพูดลับหลังให้ดูน่าอิจฉา เขาอาจมองคุณเป็นเครื่องมือในการยืมเงินหรือใช้ประโยชน์ จิตวิทยาของการปกปิดฐานะ คนฉลาดเข้าใจหลักจิตวิทยาข้อนี้ว่า สิ่งที่คนอื่นไม่รู้คือสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมคุณได้ และการไม่เปิดเผยสถานการณ์เงินคือการไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นใช้เงินมาทำลายตัวตนของคุณ ในหลายวัฒนธรรมยังมีความเชื่อว่าการพูดถึงความมั่งคั่งเป็นการกระตุ้นความอาฆาตจากคนที่ขัดสน แม้คุณจะพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าหูที่ฟังนั้น ตั้งใจฟัง หรือตั้งใจหาเรื่อง คนฉลาดรู้ว่าความรวยที่เงียบคือความรวยที่ปลอดภัยที่สุด เขาเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแม้มีมาก เขาไม่โอ้อวดแม้จะมั่งคั่ง เขาเดินท่ามกลางผู้คนโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาคือคนที่คนอื่นอยากเป็น เพราะเขาเข้าใจว่าการปกปิดฐานะไม่ใช่การปิดบัง แต่มันคือการป้องกันตัวเองจากความสัมพันธ์ที่หลอกลวง และความเสี่ยงที่มาพร้อมกับความรู้มากเกินไป 4. อย่าบอกใครว่าคุณไม่ชอบใคร หรือใครคือศัตรูของคุณ ในโลกที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยมิตรภาพและคำหวานแท้จริงแล้ว เบื้องหลังความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดเดาได้ หนึ่งในความผิดพลาดที่คนจำนวนมากเผลอทำโดยไม่รู้ตัวคือการบอกกับใครต่อใครว่า เราไม่ชอบใคร หรือใครคือคนที่เราไม่ถูกกับเขา ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วนี่คือช่องโหว่สำคัญที่คนฉลาดไม่มีวันเปิดออก คนฉลาดไม่เปิดเผยศัตรูของตน เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครรู้จุดที่เขามีอารมณ์ เพราะเมื่อใครก็ตามรู้ว่าคุณมีใครเป็นจุดอ่อนทางอารมณ์ เขาอาจใช้สิ่งนั้นสร้างเกมใช้คุณเป็นเครื่องมือหรือกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ โลกนี้มีคนอยู่สองแบบ หนึ่งคือคนที่ฟังเพราะเข้าใจ อีกหนึ่งคือคนที่ฟังเพื่อเอาไปต่อเติม จิตวิทยาเบื้องหลังคำว่า ฉันไม่ชอบคนนั้น คุณอาจพูดเพราะความรู้สึกจริง แต่คุณลืมไปว่าสิ่งที่คุณพูดจะถูกตีความผ่าน ความสัมพันธ์ของผู้ฟังกับบุคคลที่คุณกล่าวถึง เขาอาจเป็นญาติเป็นเพื่อนสนิท หรือเป็นคนที่เขาอยากได้หน้า คำพูดของคุณจึงกลายเป็นกระสุนที่คุณไม่รู้ว่าจะไปตกอยู่ในมือใคร ความฉลาดของการนิ่งไม่ใช่การกลัวแต่เป็นการเลือก คนฉลาดไม่จำเป็นต้องเสแสร้งว่าเขาชอบทุกคน แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดถึงคนที่เขาไม่ชอบ ไม่ใช่เพื่อเก็บไว้ในใจจนกลายเป็นความแค้น แต่เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรได้เปรียบเท่าการ ไม่ทิ้งร่องรอยทางคำพูดไว้ให้ใครใช้ย้อนกลับ เมื่อคุณเงียบ คุณไม่เปิดช่องให้ถูกตีความ และเมื่อไม่มีใครรู้ว่าคุณไม่ชอบใคร คุณจะกลายเป็นคนที่ควบคุมเกมได้ โดยไม่ต้องเล่นเกมนั้นเลยด้วยซ้ำ หัวข้อที่ 5 อย่าบอกวิธีที่คุณคิดวิธีที่คุณใช้ตัดสินใจ หรือวิธีที่คุณวางกลยุทธ์ชีวิต ในยุคที่ทุกคนชอบพูดถึง ความคิดและระบบความคิด คุณอาจรู้สึกว่าการเปิดเผยวิธีคิดของคุณคือการแลกเปลี่ยนความรู้ แต่ในความจริงคนฉลาดกลับเลือกที่จะไม่อธิบายระบบความคิดของตัวเอง ให้ใครฟังบ่อยนัก เพราะอะไรคนฉลาดจึงไม่บอกวิธีคิดที่ลึกที่สุดของตน เพราะเมื่อคุณอธิบายวิธีคิดให้ใครรู้ คุณกำลังเปิดเผย แผนที่สมองของคุณออกไป นั่นหมายความว่า คุณได้เปิดเผยวิธีการตัดสินใจการแก้เกม และแนวโน้มที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ให้คนอื่นรู้หมดแล้ว เมื่อมีใครรู้วิธีคิดของคุณ เขาย่อมสามารถล่วงหน้าความเคลื่อนไหวของคุณได้ไม่ยาก และเมื่อคุณเสียความลึกลับ คุณก็เสียอำนาจในการสร้างความได้เปรียบ จิตวิทยาของความนิ่งที่แฝงกลยุทธ์ คนที่พูดมากอาจดูน่าเชื่อถือ แต่คนที่พูดน้อยมักน่าค้นหาและน่าเกรงใจยิ่งกว่า เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไร และนั่นทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ถูกควบคุมด้วยคำถาม การเก็บวิธีคิดไว้กับตัวเอง คือการเก็บอาวุธลับ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าทำไมคุณตัดสินใจแบบนั้น ขอเพียงคุณมั่นใจในระบบของคุณเอง และผลลัพธ์จะทำให้ใครต่อใครตั้งคำถามต่อความสำเร็จของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องเฉลยเลยสักคำ คนฉลาดให้คนอื่นเดาแต่อย่าบอกวิธีคิดของตัวเอง เพราะคนฉลาดรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องเปิดสูตรให้คนทั้งโลกรู้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปทางไหน และปล่อยให้คนอื่นสงสัยว่า คุณไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร 6. อย่าบอกให้ใครรู้ว่าคุณกำลังกลัวอะไร ความกลัวคือสิ่งที่อยู่ลึกในจิตใจมนุษย์ มันบ่งบอกจุดอ่อนมันชี้ถึงความลังเลและมันเผยให้เห็นว่า คุณสามารถถูกควบคุมได้จากอะไรบ้าง คนที่ฉลาดอย่างแท้จริงจึงไม่พูดว่า ฉันกลัวล้มเหลว ฉันกลัวถูกเกลียด หรือฉันกลัวเขาจะไม่ยอมรับฉัน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความกลัว แต่เพราะเขารู้ว่าความกลัวนั้นคือ ข้อมูลสำคัญที่ไม่ควรมอบให้ใครง่ายๆ จิตวิทยาของความกลัว สิ่งที่ควรอยู่ในความเงียบมากกว่าคำพูด เมื่อคุณพูดว่าคุณกลัวอะไร คุณกำลังเปิดเผยว่าคุณจะหยุดเดินเมื่อไหร่ คุณจะถอยเมื่อเจออะไร และคุณจะยอมแพ้ต่อสิ่งไหน คนบางคนอาจเอาความกลัวของคุณไปใช้เพื่อบีบ บางคนอาจเอาไปพูดลับหลัง บางคนอาจแสร้งปลอบใจ แต่ลึกๆเขาอาจกำลังดูแคลนคุณ คนฉลาดยอมให้ความกลัวเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกไป เขาไม่พูดถึงความกลัว เพราะเขากำลังฝึกจิตไม่ให้ความกลัวนั้นควบคุมเขา เขารู้ว่ายิ่งคุณพูดถึงมันมากเท่าไหร่มันจะยิ่งฝังลึก แต่ถ้าคุณปล่อยมันเงียบๆไปเหมือนฝุ่นควันในอากาศ มันจะจางหายไปเอง ไม่มีใครต้องรู้ว่าคุณกลัวอะไร คุณแค่ต้องรู้ว่าคุณจะไม่หยุด เพราะมัน ความเงียบของคนฉลาดจึงไม่ใช่ความปิดกั้น แต่มันคือการปกป้องจิตใจ จากคนที่อาจไม่ได้หวังดีกับคุณจริงๆ และการไม่ให้ใครรู้ว่าคุณกลัวอะไร คือการรักษาอิสรภาพของจิตใจไว้อย่างสูงที่สุด 7. อย่าบอกใครว่าคุณกำลังจะทำอะไรต่อไป โดยเฉพาะตอนที่คุณยังไม่ได้ลงมือ มีคนเคยพูดว่าแผนการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดควรเป็นสิ่งที่เงียบที่สุด และคนฉลาดส่วนใหญ่เข้าใจคำนี้ดีอย่างลึกซึ้ง เพราะในโลกที่ทุกคนเร่งรีบบอกสิ่งที่กำลังจะทำ คนฉลาดกลับเลือกที่จะไม่พูด เขาไม่จำเป็นต้องบอกทุกย่างก้าวที่ตัวเองจะเดิน เขาไม่ต้องขอคำแนะนำจากทุกคน และเขาไม่จำเป็นต้องรับฟังความเห็นที่ไม่จำเป็น เพราะอะไรจึงไม่ควรบอกแผนอนาคตก่อนลงมือทำจริง เพราะแผนการที่ยังไม่เริ่มยังเปราะบาง มันยังเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่งวางลงบนดิน หากคุณเปิดเผยมันเร็วเกินไป สิ่งที่คุณจะได้รับอาจไม่ใช่น้ำรดต้นไม้ แต่เป็นความสงสัยคำถามหรือคำเยาะเย้ยที่ซึมเข้าไปในความมั่นใจของคุณโดยไม่รู้ตัว หลายคนล้มเลิกสิ่งสำคัญในชีวิต ไม่ใช่เพราะแผนนั้นไม่ดี แต่เพราะเขาเปิดเผยเร็วเกินไปจนได้รับแรงสะท้อนจากคนที่ไม่เข้าใจ จิตวิทยาเบื้องหลังการเงียบก่อนลงมือ การไม่พูดแผนของคุณออกไป คือการสงวนพลังไว้ให้กับการลงมือทำ มันปกป้องเป้าหมายของคุณจากความเห็นที่ไม่ได้สร้าง มันป้องกันคุณจากแรงต่อต้านที่มาเร็วเกินควร ยิ่งคุณพูดน้อย คุณยิ่งมีพลังมาก เพราะคุณไม่ได้ปล่อยให้ใครมาสั่นคลอนความตั้งใจ และเมื่อถึงเวลาคุณจะทำให้คนทั้งโลกประหลาดใจ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว คนฉลาดเดินเงียบๆแต่เสียงของผลลัพธ์จะดังมาก เพราะเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือก่อนเวลา เขาไม่ต้องการการยอมรับจากใครก่อนจะยอมรับตัวเอง เขาแค่รู้ว่า เมื่อคุณเดินด้วยความมุ่งมั่นจริงๆ ความสำเร็จจะพูดทุกอย่างแทนคุณได้หมด ความเงียบคือกรอบของคนฉลาด เมื่อคุณเงียบ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่ไม่เปิดเผยอาวุธของคุณให้ใครเห็น เมื่อคุณไม่พูด คุณไม่ได้เย็นชา คุณแค่รู้ว่าไม่ใช่ทุกคนควรได้ยินทุกเรื่องจากคุณ และเมื่อคุณเก็บบางสิ่งไว้ในใจ คุณไม่ได้ซ่อนมัน แต่คุณกำลังปกป้องตัวเองจากโลกที่ซับซ้อนเกินกว่าคำพูดจะควบคุมได้ คนฉลาดไม่พูดมากเพราะเขาเลือกที่จะควบคุมพลังไว้ในความนิ่ง ความเงียบของคนฉลาด ไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความอึดอัด แต่มันคือศิลปะของการอยู่เหนือเกม โดยไม่ต้องเปิดไพ่ให้ใครเห็น เมื่อคุณไม่เปิดเผยสิ่งที่ไม่ควรบอก คุณได้รักษาศักดิ์ศรีพลังภายในและอิสรภาพในความคิดของคุณเอาไว้ และนั่นคือชัยชนะที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆ ในโลกที่เสียงดังกลบความคิด คนฉลาดกลับเลือกนิ่งเงียบเพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณไม่พูดมีพลังมากกว่าสิ่งที่คุณพูด 7 สิ่งที่ไม่ควรบอกใครไม่ใช่เพราะมันผิด แต่เพราะมันควรเป็นความลับที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ อย่าลืมว่าความลับไม่ได้ทำให้คุณดูมีอะไรน่าซ่อน แต่มันทำให้คุณมีอะไรให้คนอื่นนับถือ เงียบให้เป็นเก็บให้ลึก แล้วทำให้ผลลัพธ์เป็นเสียงที่ดังกว่าทุกคำพูด เพราะคนที่ยิ่งใหญ่มักไม่พูดมาก และคนที่ไม่พูดมากมักไปได้ไกลกว่าที่ใครคาดคิด